น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะขอนำเสนอในหัวข้อ เช็คสีมงคล เสริมดวง 12 ปีนักษัตรให้ชีวิตราบรื่น ตลอดทั้งปี 2566 สีมงคลประจำปี 2566 ตามปีเกิด 12 นักษัตรที่จะช่วยเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่นตลอดทั้งปี ใครกำลังมองหาวิธีเสริมสิริมงคล ในปี 2566 ซึ่งทำได้ตลอดทั้งปี ล่าสุดอาจารย์เป็นหนึ่งได้ออกมาบอกทริคเล็กๆให้กับคนทั้ง 12 นักษัตร ได้นำไปปรับใช้เพื่อใช้ในปี 2566 ให้ราบรื่นโดยสามารถทำได้ง่ายๆกับสีมงคลดังนี้ ปีชวด สีมงคล สีม่วง และสีส้ม เพราะชาวชวด อุปนิสัยเขินอาย ขี้กลัว และกังวลเป็นอย่างมาก ควรมีสีส้มแห่งความโชคดี เสริมให้คุณเจอแต่เรื่องที่ดี ให้คุณพร้อมมั่นใจ ไม่วิตกกังวล และสีม่วงจะคอยเสริมเรื่องทรัพย์ให้คุณมีกินมีใช้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปีฉลู สีมงคล สีเขียว สีแดง โดยภาพรวม ชาวฉลูเป็นคนที่อดทน อดกลั้นได้ดี ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าจริงๆแล้ว คุณนั้นรู้สึกอย่างไร ดังนั้นควรเสริมด้วยสีแดง สีแห่งความรัก ความเมตตาให้คนได้มองเห็นใจของชาวฉลูบ้าง และสีเขียวแห่งความอุดมสมบูรณ์ อบอุ่น ผ่อนคลาย จะช่วยขจัดความกดดันที่มีให้สบายใจมากขึ้น ปีขาล สีมงคล สีน้ำเงิน สีส้ม เพราะชาวขาลมีความเป็นผู้นำ มีความเอาแต่ใจสูง ต้องได้ในสิ่งที่ปรารถนา ดังนั้นสีส้มจะนำพาความสุขสมหวัง ดังใจมาให้ และสีน้ำเงินเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ เป็นสิ่งที่ชาวขาลปรารถนาควรแก่การได้ครอบครอง ปีเถาะ สีมงคล สีเขียว และสีส้ม เพราะชาวปีเถาะเป็นคนขี้เหงา ต้องการเป็นผู้ที่ได้รับความสนใจ สีเขียวจะช่วยเติมเต็มความสุขสมบูรณ์ของชีวิต สีส้มจะนำพาความโชคดีให้ชีวิตไม่ขาด มีแต่คนรัก คนเมตตา ปีมะโรง สีมงคล สีแดง และสีน้ำเงิน เพราะปีมะโรงเป็นคนที่ใจกว้าง ชอบช่วยเหลืองานบุญ งานกุศลได้รับสีแดง สีแห่งความรัก จากผู้อื่นและความมั่นคง สีน้ำเงินเสริมบุญบารมีแก่ตัวเองอย่างสมควร ปีมะเสง สีมงคล สีเขียว สีน้ำเงิน ชาวมะเสงเป็นคนขี้เบื่อ ไม่ชอบอะไรที่จำเจ บางครั้งก็เลิกทำเอาดื้อๆ ดังนั้นควรเติมสีเขียวที่มีความหมายถึงการให้ความอบอุ่นสมบูรณ์ แก่คนรอบข้าง เพื่อโน้มน้าวใจให้ชาวมะเสงอยากทำสิ่งต่างๆ และเสริมด้วยสีแห่งทรัพย์ คือสีน้ำเงิน ให้ชาวมะเสงมีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนทำสิ่งต่างๆ ซึ่งจะเกิดผลลัพธ์ที่ดี ปีมะเมีย สีมงคล สีแดง และสีม่วง ชาวมะเมียเป็นคนขี้สงสาร มีความเมตตาและเอ็นดูผู้อื่นอยู่เสมอ มักจะมอบสิ่งที่คนอื่นร้องขอ โดยเฉพาะเรื่องของเงินทอง ดังนั้นสีแดงจะเสริมให้ชาวปีมะเมียได้รับความรัก ความเมตตา และความเห็นใจจากผู้อื่นเป็นการตอบแทนมากขึ้น ส่วนสีม่วงจะช่วยดึงดูดทรัพย์ ส่งเสริมให้ชาวมะเมียมั่งมีเงินทองเพิ่มพูน ปีมะแม สีมงคล สีม่วง และสีเขียว โดยรวมแล้วชาวมะแมเป็นนักวางแผนที่ดี มีความคิดแน่วแน่ อุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ ต้องเสริมด้วยสีเขียว เพื่อเพิ่มพูนความสมบูรณ์ให้กับชาวมะแมที่ชอบใฝ่หาความสำเร็จ และสีม่วงจะเสริมเรื่องโชคลาภให้มั่นคงมากยิ่งขึ้น ปีวอก สีมงคล สีส้ม และสีน้ำเงิน เพราะชาววอกเป็นคนที่อยู่ไม่สุข ชอบทำนู่นทำนี่แล้วไม่ค่อยระวังนัก ต้องเสริมด้วยสีแห่งความโชคดี อย่างสีส้มเพื่อช่วยเสริมความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น ส่วนสีน้ำเงินจะช่วยเติมเต็มความสุขสมบูรณ์ทางการเงินให้ชีวิต และต่อยอดสิ่งดีๆให้เข้ามาหาตนเองได้ ปีระกา สีมงคล คือสีแดงและสีส้ม เพราะชาวระกาเป็นคนที่ช่างพูด มีวาทศิลป์ที่ดี จึงควรได้รับความรักจากสีแดง จะช่วยเสริมความเมตตาจากคนรอบกายและเสริมด้วยสีส้ม ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ทำให้หมดทุกข์ หมดโศก หมดเรื่องร้ายๆ ปีจอ สีมงคล สีเขียว และสีม่วง ชาวจอเป็นคนขี้บ่น ขี้หงุดหงิดรำคาญใจ หากเสริมดวงด้วยสีเขียว จะทำให้มีพลังงานที่ช่วยลดความใจร้อน คอยเติมความสมบูรณ์ และความสงบทางใจมากขึ้น ส่วนสีม่วงเสริมเรื่องการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จะทำให้คุณใจเย็นกับทุกๆเรื่อง ปีกุน สีมงคลคือสีน้ำเงินและสีแดง ด้วยชาวกุลเป็นคนที่ชอบเก็บเงินเก็บทอง หมายปองเรื่องเงินเป็นสำคัญ ควรมีสีน้ำเงินในชีวิตให้มาก เพื่อรับทรัพย์ และสีแห่งความมั่นคงอย่างสีแดง ซึ่งนอกจากแสดงถึงความรักแล้ว ยังเป็นสีแห่งความเฮงที่เหมาะสมกับชาวกุลเช่นกัน นี่คือสีมงคลทั้ง 12 นักษัตร ท่านผู้ฟังก็สามารถนำไปใช้นำไปปฏิบัติกันได้นะคะ นี่เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ
ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆที่ได้นำมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ